ตามหมูเฮา
แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ วันนี้เราแบบอยู่สองสหายไง มามา ลงกันเป็นสามอ่ะมามาเร็ว
สสหายสหายคนแรกชื่อโล
โลเหี้ยอะไร
แกก็ชื่อก็ชื่อมันชื่อโลอ่ะมึงจะให้กูบอกเสียยังไงวะ
ๆคนไหนอะชื่อชื่อโลอะ
กูเอสเอ
มึงอะไรคิ
<laughs> เอ้า มัน
มึงอะไรอ่ะมึงมึงมึงซื้อเจ้าของที่ละ โลโลโล ซื้อกูมันนูบ
ก็ก็มึงนูบอ่ะ
อ้าวมึงอะโล บอกโทเฟีย
คนมันนูบอ่ะนะไอ้เหี้ยคนมันนูบอ่ะ
ไอ้สะดุดวะ
ท้องเป็นของกู
พร้อมไม่พร้อมไม่รู้ที่รู้ต้องพร้อมไว้ก่อน
พวกมึงไปซื้อเลยเดี๋ยวกู
พร้อมกู
ท้องกูครับน้อง
พร้อมกู
ได้เลยเว้ย
ไปซื้อปืนเลยมึงอ่ะ
เฮ้ยเขาต้องซื้อท่าเนี่ยเขาขับไปเลยนะ
ไปซื้อปืน
อันนี้เหรอ มันแพงอยู่
นี่อันนี้
อ๋อ
เดี๋ยวกูซื้อมึงซื้อมึงซื้ออันนี้อันนึง
ซื้อมาแล้ว
แล้วก็อันนี้อันนึง มึงเล่นในคอมมึงยิงแม่น
อ๋อได้โอเคโอเค
นี่อันนึง
ตังค์ตังค์
อันนี้อันนึงเสร็จแล้วไปซื้อทานเหลือยี่สิบบาทไปซื้อทาน
โอเคสุดยอด
ไทย challenge
ซื้อทานต่อ
เฮ้ยเรามาลงพนันกันเปล่าใครตายก่อนใครตายก่อนเป็นไรดี
เป็นตุ๊ด
ตูนที่อะไรไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ย
อืม เก็บมาได้อีกแล้วเออ
ก็ว่าเป็นไดเลย
กระเป๋า
แล้วแล้วให้ให้เป็นไรอ่ะ
กูครับเอง ครับเองครับเองครับเอง
เออ เอาไงดีว่าตอนใครตายใครตายอะไรดีออกออกเสียงดิ
อืม ไม่รู้อ่ะกูคิดไม่ออกใครตายก่อนเป็นลิง
โคตรฐานลง
เจ
ไว้ที่ไหน
งเจ
โคตรได้
งทำอะไรลงไป
อะไร
เนี่ยเราเสียตังค์สองอันเลยอะ
เสียสามไปสองอัน
ฮะอะไรเอาเอามึงอะไรเนี่ยเฮ้ย ไม่รู้ไปไปไปไม่รู้ไม่รู้
ฟิล์มเราลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าเพื่อน
ลืมอะไรวะ
ไป ฮะ เบอร์
กระ
เออเราลืมป้ายมาเพื่อน
ป้ายอ่ะ
กระดาษเหรอ
เออ
กูเผาทิ้งนะเพื่อน
ไม่อ่ะ
เอา
มันเขาตรงไหนวะ
สัตว์
ใครตายก่อนเป็นลิงเหรอ
ระวังนะฟ้าผ่า
กูโคตรรั่วเลย
เฮ้ย ปักคิงผักกู
เฮ้ย
กูไม่ได้พักหยุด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 
เฮ้ย
ปักหาคิงแมงผักกู
กูไม่ได้พักไอ้เหี้ย กูไม่ได้พัก
มึงมึงมึงยังมาสนกูแล้วกูเลยออก
กูไม่รู้อ่ะกูไม่เคยเล่นอ่ะ
หน้าด่าเลย เอ้ยมึงมึงกะจะยึดครองรถไฟคนเดียวเอ้ยพี่มึงเอาความ
เร็วเร็วเร็ว
โคตรปั่นเลย
ไอ้หยุดหยุดไอ้เหี้ยหยุด
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลย
หยุดเดี๋ยวมันมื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 ด
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นอ่ะ
เดี๋ยวมันมืด
เร็วเร็วเร็วร้อน
เอ้ยพอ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 ไอ้เหี้ยถ้าถ้ามันมืดปุ๊บถ้ามันมืดแล้วกูตายพวกมึงเป็นเกย์ไอ้เหี้ย
เออพวกมึงไปบุกกันเลยกูไม่ไปนะ เก่ง
ลงมาแน่บอกอ้วน
เออกูลืมโทษทีมามา
มีซอมบี้ปะ
คิดเล็กเพลินไปไหน
ไม่พวกกู พวกกู
ไหนไหนไหนตายยัง
เอ้ยเชือก มาเอามาเอาเชือกมา เอาเชือกมาเอาเชือก
ไม่ เอ่อมึงเชือกมึงทำไม่ได้
ยังไงวะ
กันนะเหมือนกูเคยเห็นในวิดีโออยู่
มันทำไม่ได้หรอ
เพราะว่าเวลาของแล้วก็เวลาคนในน้ำอ่ะ
เอ๊ะ
เออเฮีย
มึงจะมาหอยคอกูทำไมเนี่ย
มาตัวกูมาตัวกูสู
มันต้องผูกกับม้าหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่ะ แต่เอาไว้สักอันก็ดีนะเพื่อน
กูว่าเผาทิ้งยังดีกว่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ได้ป้ายมาแล้วว่ะ
เชื้อเพลิงไปขับเลย
เฮ้ย ไม่นะมันเรียบร้อยไปแล้ว
มันอูมามี
นั่นมันโจรนี่หว่าไปใส่เดียวมันว่ากูอยากได้มันนี่ว่ะ
มึงกล้าเหรอ
อย่าเลยดีกว่าอย่าเลยดีกว่ามึงอย่าลืมนะเว้ยไรเฟิลนะเว้ย
ไม่เคยหวั่นครับ
มึงสู้พวกกูได้เหรอเฮีย
มันยิงมัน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 ยิงใส่หน้ามึงก็ตายแล้วนะ
บันไซ
บังไซ จอดเลย
บังกะเลท่า อย่ายิงคิงเปลืองกระสุนใส่พวกใส่พวก
เอาเหรอ
ใส่พวก
นึกว่าไอ้ยิงกัน
เอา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 ปืนไปยิงเอาเอาปืนไปยิงพวกจิ้งจอกตัวใหญ่เออพวกหมาป่าตัวใหญ่เห็นไหม
โอเคได้ได้
ว้าว
กลับติดอ่ะ
ว้าว
กูขอรูปปั้น
เอ้ยขอนี่เอ้ยยามันเป็นมีดมันเป็นมีด
เป็นมิตรเที่ย
ในคำมันไม่มีคำว่ามิดหรอกไอ้เหี้ย
เออเชื้อเพลิง
มิจฉาชีพอ่ะ
พวกกูพวกกูต้องการเชื้อเพลิง
กูมีอะไรอยู่ในกระเป๋าวะ
เอ้ยรูปปั้นนะ มาเราเก็บเราเก็บเชื้อเพลิงไว้ก่อน เผื่อจะใช้
ทำไมไม่เผาหมดเลยวะแม่งเกะกะนะ
ไม่ได้มันมันเปลือง
ไม่เป็นเชื้อเพลิงสำรองเปลืองหมด
แล้วมีถ่านอีกก้อนหนึ่งอยู่เพื่อน
ไม่เป็นไร
โอ้ยจะหมดแล้วว่ะใช้ซอมบี้ให้เป็นประโยชน์
มันจะมืดยังเนี่ย ก็เหี้ย
ไก่ละไก่ละอีกนิดเดียวใช้ซอมบี้ให้เป็นประโยชน์
มึงบ้าแล้วน้องเอาไป
เร็ว มันติดเบิดแล้วนะมึงเห็นมานี่มาเบิ้ง
อืม มันมันก็มันก็เหลืออยู่นะเอาทานอยู่ทานนะ
เบิ้งแม่ โอเคขึ้นมาขึ้นมา ไป
ปังไปเชื้อเพลิงได้ครึ่งทางแล้ว
เช็ดแค่มันเอาถ่านไม่มันเอาถ่านไปเผาละ
เราถ่านไปเผาอีกแล้วถ่านพวก
เอ้ยเราซื้อใหม่ได้
เชื้อเพลิงสำรอง
เราซื้อใหม่ได้
แม่งเชื้อเพลิงเหี้ยเชื้อเพลิงสำรองพวกกู
อืม
อ๋อ
มาป่ามาอย่างวะ
มึงเนี่ยมึงลงตรงเนี้ย
อืม
ฟูมูลนะเว้ยเปิดเผาวีซีดิ
นี่เปิดเผาวีซี เอ้ยเอ้ย
เปิดเผากูนดิ
ตีมันดิตีมันตีมัน
ตีมัน
บุษน
เออ
กูเก็บของกูเก็บ
ทำไมกูโดนวะ
เนี่ยกูเก็บของ
ไปแล้ว
เฮ้ยเอาใบเยี่ยนี่มาเอามากันหมาป่า
กูว่าเผาห้าทีนะ
จับ เหี้ยไปแล้วกู
กูพวกกูพวกกูไม่เชี่ยวชาญนี่
เดี๋ยวเลย มามาแบกด้วยน้อง
มีปืนนะเว้ย
ใจเย็น
มึงต้อง
เออมึงมีปืนเนี่ยมึงควรแบกพวกกูดิ
เอาไปใช้ที่หลังเรายังไม่จำเป็น
พวกมึงพวกมึงด้านหลังด้านหลังตาแดง
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
ตายเก่ง
มามาวิ่งดีวิ่งวิ่งดีเราเชียร์
กูตายกูตายกูตาย
วิ่ง ช่วยด้วย ช่วยด้วย อารมณ์ช่วยด้วยเอาตายมาเลยเหรอ
กูใส่
ไอ้สารยังตายมาเลย
เราได้จะลองเช้าก่อนเนี่ย